ก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทำฉากนี้ได้นะคะเก็บเบื้องหลังกันมาค่ะ เป็นฉากหวานหวานของพระนางเจมส์จิรายุกับน้องพันช์วรการนะคะ ซึ่งเจมส์บอกว่า
อืม
โอ้โห ฉากนี้เนี่ยพี่พันช์อายมากเลย แต่ว่าอายเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งฉากหวานของพระนางเจมส์จิรายุและพันธ์วรการในละครรักสุดฤทธิ์ที่คุณผู้ชมจะต้องฟินไปกับสองพระนาง กับการง้องอนบอกรักของชนะมนและอิทธิฤทธิ์กลางสนามแข่งรถ หลังชนะมนหนีนายอิฐไปเรียนต่อต่างประเทศ งานนี้สาวพันธ์บอกว่าเป็นครั้งแรกที่นางเอกเขินพระเอกหลังถ่ายทำกันมานานค่ะ
ปุ้งปิ๊งอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากเห็นพี่พันธ์เขินเนี่ยต้องมาดูวันนี้เลยด้วยวัยด้วยอะไรที่มันขึ้นเลขสามแล้วด้วยอะไรด้วยแล้วที่ที่ทำให้ที่ทำให้การเขินน้อยลงเนี่ยผมรับรองว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้เขาเขินได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อายอายุเหรอหรือว่าไง
อายอายุ เขินค่ะ
ไม่จริงๆอ่ะผมว่าซีนอ่าซีนที่แบบสวีทกันเนาะ
อืม
มันเป็นซีนที่ตอนที่ผมโตแล้วด้วยก็เลยแบบว่ารู้สึกรู้สึกว่า มีอะไรที่แบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบ
ใช่ใช่
เขินๆได้อายแบบว่า น่ารักน่ารักดีกวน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 ๆดีเหมือนกัน
ใช่มันมีความกวนแล้วก็ผสมความหวานน่ารักลงไป
เท่ๆหล่อๆแบบว่า
จ้ะ
อ่าจัดจ้ะ
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับที่เขินตอนจบเรื่องแล้ว ความหวานที่เรียกว่า หวานที่สุดในเรื่องอ่ะเป็นฉากที่หวานที่สุดในเรื่องแล้วก็เป็นฉากที่เรียกว่าดูแล้วต้องจิกหมวกกันน็อกกันเลยทีเดียวเชียวอยากจะฝากแน่นอนครับรักสุดฤทธิ์
พระเอกนางเอกการันตีความฟินไว้ขนาดนี้ เห็นทีรักสุดฤทธิ์ออกอาการเมื่อไหร่ แฟนละครคงต้องเตรียมหมวกกันน็อกเอาไว้จิกซะแล้วล่ะค่ะ โซพิดาสุขันโทรายงาน
เออ
ดูครับ
คือว่าเรื่องนี้เนี่ยนางเอกเนี่ยต้องมีอายุเยอะกว่าพระเอกใช่ไหมคะ
เออ เออพล็อตมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับอ่าถ้าท่านจะจิกหมวกกันน็อกก็คิดให้ดีนะครับ
เจ็บมือ
เล็บเจ็บเจ็บเล็บนะครับ
ค่ะ